สวัสดีจ้ามาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้าสวัสดีทุกคนนะคะ นะมาอีกแล้วจ้ะสะดวกแล้วก็มาค่ะหยุดยาวจ้ะหยุดวันอีสเตอร์นะคะหยุดยาวสบายมาเรื่อยๆมาถี่ๆนะ มากับพี่ทิฟฟี่ <laughs> พี่ทิฟฟี่ส่งมารัวๆนะแกไปเที่ยวป่าแกก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะเดี๋ยวแกก็ แกมีอะไรมาเดี๋ยวแกก็ส่งมาให้ทุกคนเห็นนะมาชมวิวกับแกนะ นะมาจัดมันมาจัดอีครอบครัว สัมภเวสีพวกนี้นะนี่ทุกคน นี่นะ อีโคก อีโคกเป็นไงคะ ต้มอึ่งเห็นไหมคะต้มอึ่ง เฮ้ยทุกคน เดือนเรา ก็ไม่กินนะไอ สัตว์กบเกิบอะไรพวกนี้เดือนกินไม่เป็นไม่ใช่ว่าใครกินกินได้เลยนะจ๊ะไม่ว่ากันแต่ทีนี้ว่าการต้มอึ่งของมันน่ะคนเราอ่ะถ้าต้มขาไก่หรือว่าต้มอะไรพวกเนี้ยมันควรจะใส่ใบแบบข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือว่าเครื่องดับกลิ่นใบมะขามถูกไหมถึงเดือนทำไม่เป็นแต่เดือนก็ต้องรู้เดือนรู้อยู่แล้วว่าต้มพวกนี้มันต้องดับกลิ่นถูกไหมฮะ อีเวนนี่ใส่อะไรอ่ะใส่น้ำปลาร้า ใส่เพื่อ ไอ้น้ำปลาร้าเนี่ยมึงใส่ในกรณีที่มึงทำต้มสุกหรือว่าทำซุปเซิร์ฟไอ้ปลาร้าอ่อมเอิมหรืออะไรต้มกบอะไรของมึงอ่ะ เวลามึงปรุงอย่างนั้นนะมึงใส่อะไรของมึงเนี่ยขนาดกูเป็นคนไทยแท้ๆกูคนกลาง กูยังไม่กล้าต้มกับปลาร้าอย่างนั้นเลยคืออะไรวะฮะอีมักง่ายเฮ้ย อีโคกอะไรของมึงอีแคะมันยังตกใจเลยมันบอกมันไม่เคยเห็น น้องมึงยังตกใจมึงทำอะไรของมึงฮะมันมักง่ายไงนะอีมือหยาบตีนหยาบนะอีเขาเรียกอะไร อีคนทำเป็นรู้ทุกอย่างนะสั่งไอ้ดุกทำนู่นทำนี่ <laughs> ทุกคนสั่งไอ้ดุกนะเอาไว้ทำตรงนู้นตรงนี้ดูมันเดินดูสารล่างมันทุกคน <laughs> เห็นสารล่างมันไหมโอ้โหอีโคกมึงไหวไหมวะฮะสภาพมึงอะฮะนี่เหรอวะ เนี่ยเหรอวะมึงจะลดความอ้วนฮะเนี่ยเหรอมึงจะกลับมาสวยมึงบอกว่าบ้านมึงเสร็จสุสานมึงเสร็จมึงจะสวยให้ดูนะไหนวะอีเหี้ยอีสวยพักๆอีสวย5 นาทีนะกูให้มึง5 นาทีพอเพราะอะไรเพราะสาระล่างและหนังหน้ามึงอะนะมันไม่ได้เลยนะ กูให้เฉพาะมึงนะกูด่าเฉพาะมึงกูไม่ได้ไปด่าคนอื่นนะมึงอย่าบอกนะ นะว่าดูถูกคนอื่นกูไม่ได้หมายคนอื่นกูหมายถึงมึงนะอีขี้เลอีขี้เลนะ อีหัวมันอีหัวมันทุกคนเห็นไหมคะหนังหัวก็ไม่ได้สระนะน่ะเห็นไหม ตกค้างมา 2-3 วันแล้วน่ะหนังหัว แล้วทำไมโอ๊ยผมร่วงผมร่วงอีตอแหลฮะเป็นไงคะน้ำท่อมค่ะดีดน้ำท่อมเป็นไงคะกินส้มตำกระดกน้ำท่อมนี่เป็นไงโอ้โหนี่เขาบอกเมื่อวานคลิปเมื่อวาน มันบอกว่าไงคะมันบอกว่าเอ้ยน้ำท่อมอ่ะ กินเพื่อสุขภาพนะมันบอกพี่มันบอกว่ามันก็เป็นสารเสพติดอย่างหนึ่งที่มันคุยกับไอ้ฮีกับที่มันนั่งอยู่ในสโหนน้อยอ่ะสโหนน้อยเรือนงามของอีหมอยอะนะที่มันนั่งกินกันนะคะทุกคนแล้วทีนี้ ไอ้ฮีกับมันก็เป็นสารเสพติดอย่างหนึ่งอีเขาบอกว่า โบ มันก็บอกไม่ใช่ เป็นกินเพื่อสุขภาพ เหรอเพื่อสุขภาพเหรอสุขภาพเหี้ยอะไรแดกตลอดแดกทุกเวลานะอย่างนี้ไม่ได้สุขภาพแล้วไอ้เหี้ยมึงอะสักวันจะหัวใจวายตายฮะไขมันจุกอกและจุกแต๊ดมึงอะ เพราะมึงแดกอย่างนี้นี่เล่านะเห็นไหมคะมันกินส้มตำกันนะเพื่อนอีกระตุกอืดมาช้างน้ำเหมือนกันนะนั่นแหละแล้วหม้อมองไปอีกโต๊ะหนึ่งหม้อต้มท่อมนะเห็นไหมไงเริ่มจับกลุ่มแล้วค่ะนะเดี๋ยวอีแคะกำลังหมกกบหรือหมกอึ่งเนี่ยแหละค่ะนะเสร็จเดี๋ยวมันก็ตั้งวงกันนะตอนที่อีแคะ ตอนที่มานั่งกินส้มตำกันอีหมอยมันไม่ได้กินใช่ไหมคะ อีหมอยมันนั่งอีแคะไปสะกิดถ้าไม่กินลุกไปอีหมอยลุกทุกคนเห็นอีหมอยตอนลุกไหมคะ เป็นไงคะ ดากแดกปะถุงค่ะเห็นไหมคะโอ้โห เดินเข้าห้องนะพวกนี้แปลกเนอะ ดากมึงคมกันขนาดนั้นเนอะ ทำไมมึงไม่ดงไม่ดึงทำไมมึงมันไม่ได้ใส่กางเกงใน เชื่อได้นะถ้าคนเราอ่ะถ้านุ่งผ้าถุงแล้วไม่ใส่กางเกงในมันหนีบแน่นอนมันหนีบแน่นอนร้อยทั้งร้อย 99% อีหมอยไม่ใส่เพราะอะไรคะเวลาฉุกเฉินก็ไปเยี่ยวอยู่ตรงหัวนอนไงนะถ้าอยู่บ้านคิดว่าอีหมอยไม่ใส่ นะถ้าเห็นมันนุ่งผ้าถุงนะแล้วเดินแล้วมันหนีบเข้าไปนะใช่เลยนะผู้หญิงกับผู้หญิงมันรู้กันนะรู้เช่นเห็นชาตินะเวลานุ่งผ้าถุงหรือนุ่งผ้าถุงแล้วใส่กางเกงในหรือเปล่าไม่นะจะรู้ผู้หญิงจะรู้กันถูกไหมคะส่วนไอ้บาหูขี่เป็นไงตอนที่นั่งกินส้มตำเห็นไหมคะ แม้กระทั่งถือกล้องมันยังเรียกอีคกเลยแม่แม่ถือกล้องหน่อยเดี๋ยวจะไปดูเด็กๆไอ้ส้นตีนมึงดูเหี้ยอะไรมึงก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะ ขนาดถ่ายมึงยังขี้เกียจถ่ายเลยไอ้ขี้เกียจนะแล้วเป็นไงปากสมาแจ๊ะนะบอกว่าจะไปดูหลานเบ็ดเสร็จแล้วเขาคุยตรงนั้นเสียงมันก็อยู่ตรงนั้นนะทุกคนนะมันก็ไม่ได้ไปดู นะโอ้โห เป็นไง ชื่นใจนะได้ดูได้เห็นน้องเมียได้เห็นคนของใจโถ่ไอ้ขี้เกียจนะเอ้ยปกติมึงต้องนั่งตากแอร์อยู่ที่ห้องแล้วไม่ใช่เหรอวันนี้ทำไมถอกหำมานี่ถึงนี่วะอ้อลืมไปได้เห็นน้องเมียนะเป็นไง โอ้ยดูหลานนะโถ่ไอ้ขี้เกียจนะอีเขาบอกว่าพ่อต้มอึ่งอีกไหมล่ะไอ้เป๋บอกว่าไงทุกคน โอ้ยแม่ทำอะไรพ่อก็กินทั้งนั้นนี่เป็นไงหยอดคำหวาน <laughs> หยอดคำหวานอีโคกมานี่ชี้นงชี้นายใช้คนนู้นคนนี้นะโอ้ยทำอย่างเป็นเจ้าบ้านนะควายแหนมึงอะนะซื้ออึ่งให้เขาแดกแค่เนี้ยโอ้ยบุญคุณล้ำเลิศบุญคุณล้นเหลือนะโถ่คนอย่างมึงอะเหรอไม่ล้ำเลิศบุญคุณมึงอะตัวล้ำเลิศบุญคุณมึงอะอีคนในละคุณนะ มึงอะอีคนอีลูกทรพีนะอีบาปนะอีคนชั่วนะคนอย่างมึงอะไม่ได้ผุดไม่เกิดอะตายไปอะผีตายโหงเล่ร่อนอะมึงอะนะ วัดไม่เข้าบุญไม่ทำนะปาก ก็ปากวอนหาส้นตีนนะ เป็นไงโอ้โห เล่ร่อนไปนู่นไปนี่นะไปตรงนู้นทีไปตรงนี้ตีมึงทำอะไรวะลูกมึงปิดเทอมเนี่ยทำไมมึงไม่ดูแลทำไมมึงไม่ใส่ใจนะเตรียมตัวเตรียมพร้อมซื้อนุ่งซื้อนี่โอ้โหพักผ่อนนะพวกมึงก็พักกันมาตลอดแหละกูเชื่อได้ถ้าลูกมึงเปิดเทอมนี่นะลูกมึงก็เดือนละครั้งโรงเรียนอะไปอะเชื่อได้ไหมทุกคนไปแน่นอนเดือนละครั้งเหมือนเดิมนะเพราะอะไรพ่อแม่ขี้เกียจนะพวกมึงอะพวกขี้ทุกข์นะพวกที่อะไร แดกเป็นใหญ่กินเป็นใหญ่วันๆไม่คิดถึงเรื่องอะไรกูจะแดกอะไรวันนี้กูจะกินอะไรวะนะส่วนไอ้ปากสมาแจ๊ะมีอะไรมั่งที่มึงแดกแล้วไม่อร่อยฮะมีอะไรมั่งแดกไม่อร่อยอ๋อมีนะ มันไม่ชอบกินแกงหน่อไม้มันไม่ชอบกินแกงพวกอ่อมเอิ่มมากมายมันชอบแดกดิบนะไอ้ปอบนะไอ้ห้อยไอ้บักคุกคีไอ้ขี้เกียจนะทุกคนไปก่อนจ้ะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า